เมื่อเรายืนอยู่บนขัวแขกหรือสะพานจันทร์สมที่ทอดผ่านแม่น้ำปิง สะพานนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างกาดหลวงหรือกาดวโรรสกับชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ ที่เราเรียกว่าชุมชนวัดเกตการาม วัดเกตการามเป็นวัดที่เก่าแก่ วัดแห่งนี้ผู้คนนิยมมาทำบุญที่นี่ เพราะว่ามีชื่อคล้องกับวัดเกตแก้วจุฬามณีที่อยู่บนสวรรค์ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีจอหรือปีสุนัขจะต้องมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ เพราะวัดแห่งนี้เป็นวัดประจำปีเกิดของพวกเขา เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ในสมัยก่อน คนจีนที่มาค้าขายที่เชียงใหม่จะสร้างบ้านเรือนบริเวณริมแม่น้ำปิง วัดแห่งนี้จึงมีกลิ่นอายผสมผสานระหว่างไทยล้านนาและจีน ซึ่งเห็นได้จากลวดลายปูนปั้นต่างๆ ที่เห็นอยู่ตามบริเวณวัด อีกทั้งวัดแห่งนี้ยังมีอาคารเก่าแก่หลังหนึ่ง ที่สร้างจากไม้สักประดับด้วยลายรดน้ำ ลงรักปิดทองอย่างสวยงาม อาคารแห่งนี้เดิมทีเป็นที่อยู่ของคหบดีชาวจีน ที่เข้ามาค้าขายที่เชียงใหม่ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่ชาวบ้านบริเวณนี้ได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเข้าใจในวิถีชีวิตของพวกเขา